สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ อาจารย์ขอขอบพระคุณนะคะทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุก Subscribe ทุกการติดตามนะคะแต่ถ้าใครยังไม่ได้กด Subscribe ติดตามนะคะอาจารย์ขอกำลังใจช่วยกด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปของอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ คราวนี้เป็นผังดาวที่อาจารย์วางไว้ ในเดือนมิถุนายน 2566 นะคะดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ในการ ไป ตัดสินใจอะไรบางเรื่องที่ท่านยังตัดสินใจไม่ได้ก็อาจจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะในเรื่องของดวงดาวซึ่ง มีผลกับ ชีวิต ของทุกคนบนโลกใบนี้ ใต้จักรวาล ที่ทุกคนจะต้องอาศัยพลังงานดวงดาวพอสมควรนะคะและก็ อาศัยตัวเราเองด้วยในการ ตัดสินใจนะคะ โอเคค่ะเรามาดูตนุรักษ์ของท่านดาวประจำตัวท่านนั่นแหละค่ะคือดาวพระพุธนะตอนนี้พระพุธยังโคจรอยู่เรือนคำว่ามรณะนะคะ พระพุธโคจรอยู่มรณะกุมกับพระฤหัสที่เป็นราชาโชค กุมกับพระราหูที่เป็นเทวีโชคเพราะฉะนั้นให้ความหมายอะไรนะคะตนุรักษ์ของท่านเนี่ย มาจากเรือนคำว่า กัมมะ กัมมะมรณะเพราะฉะนั้นชาว ราศีกันย์บางท่านอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆในช่วงที่ผ่านมาหรือบางท่านก็กำลังเกิดขึ้นก็ได้ เปลี่ยนงานย้ายงานย้ายบ้านนะคะ หรือปรับปรุงบ้านรีโนเวทบ้านรีโนเวทร้านค้าก็ได้นะคะเพราะดาวพฤหัสเองนะคะมาจากเรือนพันธุพันธุจึงแปลว่าที่ทำงานได้บ้านได้นะคะที่อยู่อาศัยร้านค้ามามรณะจึงแปลในเรื่องของการปรับปรุงการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายแบบนั้นเกิดขึ้น แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงเพื่อความสำเร็จเพื่อความ ยิ่งใหญ่กว่าเดิม เพื่อการเติบโต ในอนาคตในวันข้างหน้าที่จะเกิดขึ้นนะคะเพราะว่าดาว ประจำเรือนเนี้ย นะคะคือดาวพระอังคารนั่นเองนะคะพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะแล้วมาอยู่เรือน ลาภะที่กุมกับพระศุกร์นะคะได้ตำแหน่งราชาโชคก็จะดึงพระอังคารที่เป็นตำแหน่งนิดเนี่ยมีความเข้มแข็งขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเป็นการเปลี่ยนแปลงเพื่อความสำเร็จนะคะ เพื่อผลประโยชน์เพื่อรายได้เพื่อความมั่นคงเพื่อความเติบโตกระดุมพระพระศุกร์เป็นเจ้าเรือนกระดุมพระด้วยนะคะจึงเป็นไปในทางที่ดี สุภะ กระดุมพระผลประโยชน์รายได้ เป็นกอบเป็นกำค่ะเป็นคู่ มิตร นี่คือการเปลี่ยนแปลงถ้าใครยังลังเลเฮ้ยเปลี่ยนงานย้ายงานหรือย้ายไปบ้านหลังนี้ซื้อบ้านหลังนี้ดีไม่ดีอันเนี้ย ดวงดาวตอบให้แล้วว่าดีท่านสามารถที่จะเปลี่ยนได้นะคะ เพราะว่าพระอาทิตย์มาจากวินาศวินาศไปสุภะนี่แหละค่ะคือการเปลี่ยนแปลง ไปสู่สิ่งที่ดีกว่าคือลาภะนะคะ ดาวเขาก็ทำมุมโยกกันอยู่ นะคะนี่ก็คือความหมายนะโอเค ในวันที่2ค่ะดาวพระพุธเนี่ย ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของท่านก็จะย้ายมาที่เรือน สุภะก็มาเจอพระอาทิตย์นะคะ เรื่องราวนะคะพระพุทธนุรักษ์ของท่านเนี่ย คำว่าสุภะแปลว่าชื่อเสียงความสำเร็จการเติบโตอยู่แล้ว นะคะเพราะฉะนั้นวินาศสุภะก็จึงเป็นการเปลี่ยนแปลงเพื่อความสำเร็จมากยิ่งขึ้นและอยู่เรือนของพระศุกร์ที่โยกกับพระศุกร์พอดีเลย เป็นราชาโชคเพราะฉะนั้นก็ยังให้ผลดี โยกหลังลัคนาท่านเห็นไหมดาว โยกกันนะคะก็จะให้ความหมายดีเด่นในเรื่องของ การงาน ที่จะถูกโปรโมท พระอาทิตย์ ได้ตำแหน่งคำว่าอุจจาภิมุขอยู่เห็นไหมคะก็ยังส่งผลดีกับชาว ราศีกันค่ะพระมฤตยูก็ อยู่ตรงนี้7 ปีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นพระมฤตยูอยู่สุภะก็อาจจะ ทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับ ออนไลน์เทคโนโลยีใหม่ๆนะคะ ท่านจะสำเร็จมากยิ่งขึ้นในการเปลี่ยนแปลงแบบนั้นเราไม่ใช่ว่า จะย่ำอยู่กับที่นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะในวันที่15ค่ะดาวพระอาทิตย์ ก็จะย้ายมาที่ ราศีเมถุนนะคะ ซึ่งจะได้ตำแหน่ง คำว่าราชาโชค แล้วมาอยู่เรือนคำว่า กัมมะค่ะ เพราะฉะนั้นวินาศกัมมะนี่แหละเป็นการเปลี่ยนแปลงของท่านไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นอีกครั้งนะคะ เพราะยังไงพระอาทิตย์ก็เป็น ได้ตำแหน่งได้ ราชาโชคอยู่ เรือนของพระพุธ นะคะ ซึ่งพระพุธเป็นตนุรักษ์ของท่านที่อยู่สุภะจึงเกิดความสำเร็จนะคะ เป็นเรื่องของเอกสารอย่างเงี้ยนะคะเอกสารอะไรก็ตามนะคะที่มีประเด็นปัญหาก็จะถูกคลี่คลายหรือใครที่มีเรื่องของ คำว่าสุภะเนี่ย อาจจะเป็นเรื่องของ คดีความบางท่านนะคะที่อาจารย์มองเห็นนะเพราะว่า พระฤหัสกับพระราหูเนี่ยอยู่เรือนมรณะ เพราะฉะนั้นพระฤหัสเนี่ยเขามาจากเรือนปัตตนิอาจจะเป็นคู่ฝ่ายตรงข้ามอย่างเงี้ยอริเห็นไหมคะพระเสาร์มาอยู่เรือนอริ บุตตาอริที่นำปัญหาเข้ามานะคะอริมาอยู่เรือนมรณะเพราะฉะนั้นอริมรณะก็แปลว่าศัตรูแพ้ภัย แต่ท่านก็ต้องรอบคอบในเรื่องของเอกสาร นะคะ ในเรื่องของเอกสาร ที่จะเซ็นอะไรก็ตามนะคะ แต่นุรักษ์ท่านอยู่สุภาเพื่อความสำเร็จเนี่ยอาจจะรอบคอบสักนิดหนึ่ง แต่ยังไงก็ไม่เพียงพำหรอกค่ะอาจารย์มองนะไม่เพียงพำ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตนุรักษ์ของท่านเนี่ยอยู่บ้านของ พระศุกร์ที่ได้ตำแหน่งราชาโชคและโยกกันอยู่นะ แต่แค่เตือนในเรื่องของความรอบคอบ และที่จริง คน ราศีกันเนี่ยที่จริงอยู่เรือนอริของดวงเมือง ดวงโลกอาจารย์ว่าท่านฉลาดรอบคอบอยู่แล้วล่ะนะคะ ก็สามารถก้าวข้ามปัญหาทุกอย่างได้อยู่แล้วและผลประโยชน์ก็ยังถึงตัวท่านเต็มๆอยู่แล้วกระดุมพระลาภะเนี่ย รายได้ผลประโยชน์นะ เข้ามาเป็นกอบเป็นกำอาจจะบอกว่าได้จากคนทางไกลเป็นเรื่องของคู่รักก็ได้นะพระศุกร์พระอังคาร เป็นเรื่องของความรักมีคนรักอุปถัมภ์ค้ำจุนท่านอยู่ นะคนรักจากแดนไกลปัตตนิมรณะเห็นไหมคะเนี่ยก็ส่งผลถึงกันแบบนี้มรณะคือพระอังคารมากุมกับพระศุกร์อาจารย์จึงมองว่าท่านยังมีคนรักอุปถัมภ์ค้ำจุนอยู่ มีคนรักไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแบบคู่รักหรือเป็นเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ นะคะในภพคำว่าสุภะเนี่ยผลักดันสนับสนุนหัวหน้าเจ้านายผลักดันในเรื่องของงานกับท่านอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าท่านเปลี่ยนงานในช่วง ที่อาจารย์พูดตอนแรกมันก็จะดำเนินต่อไปเรื่อยแปลว่าท่านอยู่ตรงนี้ได้ยาวนานกับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ไม่ใช่อุ้ยเปลี่ยนปุ๊บเอาจะต้องออกจากงานอีกแล้วหรือไม่ใช่นะคะอาจารย์ยังมองว่าท่านทำได้ยาวๆด้วยซ้ำนะคะนี่คือดวงดาวที่มองว่าปฏิกิริยาให้ผลกับท่านนะ ปฏิกิริยาที่ดีค่ะ พอวันที่18ค่ะดาวพระพุธจะเสด็จมาที่ ราศีเมถุนนะคะ เดินมาที่เมถุน ก็จะมาเจอกับพระอาทิตย์ พระพุธ ตนุรักษ์ของท่านมาที่พบคำว่ากัมมะก็เป็นเรื่องงานแล้วก็เป็นเกษตรอยู่บ้านของตัวเอง เพราะนั้นจึงมองเนี่ยแหละค่ะว่าทำไมอาจารย์บอกทำได้ยาวๆ พระพุธมาอยู่ตรงเนี้ย มาเจอกับพระอาทิตย์ก็เป็นคู่ประชาสัมพันธ์คู่ สติปัญญาคู่ของความฉลาด ในไหวพริบ นะคะท่านก็สามารถที่จะเหมือนกับผลักดันโครงการอะไรที่อยากจะทำนะคะ ให้เกิดความสำเร็จ บุตตาอรินะคะให้เกิดความสำเร็จได้ และอีกเรื่องหนึ่งก็อาจจะเป็นผลักดันในเรื่องใครที่มีครอบครัวแล้วมีลูกอยู่แล้วเป็นการวางแผน ในเรื่องการศึกษาเล่าเรียนของลูกที่จะให้ลูกไปเรียนต่างประเทศก็มีบางท่านเนาะหรือเป็นโรงเรียนของในเครือของ พวกสองภาษาพวกเกี่ยวข้องกับภาษาต่างประเทศเนี่ยก็มีส่วนที่เป็นอย่างนั้นที่ท่านจะต้อง ใช้จ่ายในเรื่องของเงินเพื่อสนับสนุน บุตรหลานของท่านแบบนั้นถ้าใครมีบุตรนะแต่ถ้าไม่ใช่เรื่องบุตรก็คือเป็นเรื่องของ การลงทุนนั่นแหละค่ะที่ท่านจะ มีไอเดียในการ คิดในเรื่องวางแผนนะ14คู่วางแผน นะคะในเรื่องของการงานเรื่องของการเติบโตของธุรกิจหรือเรื่องของ ผลประโยชน์ที่ท่านจะได้รับจากการ วางแผนหรือการกระทำของท่านเองเนี่ยมันเกิดความสำเร็จ มากมายเลย นี่คือข้อดีอีกนั่นแหละค่ะนะคะเพราะ อยู่บ้านของตัวเอง และก็ พระอาทิตย์เป็นราชาโชคนะคะ เป็นสิ่งที่ดีมากๆนะสำหรับชาวราศีกันในเดือนนี้นะคะแล้วก็ ดียาวๆด้วยเนาะแล้วก็วันที่30ค่ะพระอังคาร จะมาที่เรือนวินาศ พระอังคารย้ายในเวลา 12.02 ในวันที่30พระศุกร์ก็ย้ายตามด้วยนะ พระศุกร์ก็ย้ายในวันที่30มิยอ ก็มาเจอกับพระอังคารที่อยู่เรือนวินาศ แล้วจะเกิดอะไรขึ้น คำว่าวินาศบางคนก็จะ ค่อนข้างที่จะกังวล <laughs> ค่อนข้างจะกังวลคำว่าวินาศคำว่าอริมรณะอะไรอย่างเงี้ยอาจจะดูนะคะว่าเป็นเรื่องอะไร จริงๆล่ะอันนี้เขาต้องมองว่ามัน เป็นมุมที่ดาวเล็งอยู่ภพเสียกับเสียนะคะภพเสียกับเสียก็คือ อริกับวินาศนะคะพระอังคารเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือน สหชะ มาวินาศ หนึ่งนะคะกับเพื่อนต้องระวังมีปากมีเสียงระวังคำพูดด้วยเหมือนกันคู่ปากเสียงด้วยโยกกันอยู่นะคะเพราะฉะนั้น ก็ต้องเรื่องของอารมณ์การตัดสินใจเพราะ ดาววินาศก็ไปกลุ่มกับดาวตนุรักษ์ของท่านในช่วงนี้นะคะอาจารย์เตือนนิดหนึ่งในวันที่30เนี่ยช่วงที่ดาวย้ายใหม่ๆในช่วง5วันแรกของดาวย้ายอย่างเงี้ย ระวังมีปากมีเสียงระวังคำพูดระวังเรื่องของอารมณ์การปะทะเพราะเป็นคู่ปะทะได้ด้วยอย่างเงี้ยนะคะพระอาทิตย์พระอังคาร พระพุธพระอังคารถึงแม้จะมีดาวพระศุกร์เนี่ย เป็นตัวเชื่อมในการซอฟบ้างแต่อย่าลืมว่าเขาอยู่เรือนวินาศพอเขาอยู่เรือนวินาศเป็นเรือนของความเสียหายที่ ไปกุมกับตัวท่านและระวังมากที่สุดในเรื่องของการเซ็นสัญญาที่อาจจะทำความเสียหายได้เพราะ เรือนของ พระอังคารก็มาจากคำว่า มรณะ วินาศนะคะอาจจะมีเรื่องของความเสียหายแต่ถ้าเราระวังเราดูเนี่ย เป็นไกด์ไลน์นะคะเพราะฉะนั้นถ้าอะไรที่มีปัญหาอาจารย์ก็ต้องเตือนเพราะว่าพระเสาร์อ่ะ เขาก็เล็งกันอยู่แล้วก็เป็นคู่ศัตรูกันเนี่ย นะคะหรือบางท่านอาจจะมีเรื่องของการ มีปัญหาสุขภาพมานานแล้ว อาจจะมีเกณฑ์การผ่าตัดนี่ก็มองเป็นดีไปเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นผ่าตัดในเรื่องของความงามก็ได้เห็นไหมฮะพระศุกร์กับพระอังคารเป็นเรื่องของความสวยงาม การเสริมเรื่องของโงเ่เฮงให้มันดีขึ้นนี่ถือว่าดีหรือใครที่มีปัญหาในเรื่องสุขภาพจริงๆมานานแล้วจำเป็น จะต้อง ผ่าตัดโดยเฉพาะเกี่ยวข้องกับกระดูกดาวพระอังคาร พระอังคารกับพระเสาร์เนี่ยเป็นกระดูกกล้ามเนื้อได้อันนี้ก็ทำไปนะคะถือว่าปลอดภัยเพราะยังไงดาวตนุรักษ์ท่านก็ยังเป็นเกษตร ก็ยังมีความมั่นคงนะคะ แต่ก็แค่ระมัดระวังในเรื่องของแบบนี้นะคะการมีปากมีเสียงกับคนอื่นได้ง่าย นะคะก็จะเป็นประมาณนั้นการใช้เงินค่ะ ดาวพระศุกร์เป็นดาวการเงินนะกระดุมพระวินาศเป็นการใช้เงินแล้วจะใช้เงินยังไงให้เกิดประโยชน์ใช่ไหมในเมื่อกระดุมพระวินาศเป็นการจ่ายออกไปจ่ายออกไปแบบไหนเราก็ดูนะคะว่าท่านอาจจะไป เอาเงินไปลงทุนซื้อ ผ่อนอะไรสักอย่างไว้ก็ได้ ซื้อที่ดินเพราะที่ดินเนี่ยอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันสามารถที่จะเป็น กำไรระยะยาวๆได้ด้วยเหมือนกันอย่างเงี้ยนะคะก็อยู่ที่ท่านจะไปมองช่วงนั้นนะคะมันปลายเดือนแล้วล่ะแต่อาจารย์พูดไว้นิดหนึ่งเพราะดาวเขาจะส่งผลแค่5วันแรกที่อาจจะมีผลอยู่มากมายในความระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพเรื่องของ อุบัติเหตุหรือเรื่องของการมีปากมีเสียงนะคะอันเนี้ยนะคะแล้วก็ถ้าแก้ดวงจริงอ่ะดาวที่เล็งกันแบบนี้อยู่ด้านหลังลัคนาท่านเนี่ย พระเสาร์กับพระอังคารนะคะอาจจะ ซื้อพวกอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับเครื่องมือแพทย์นะคะ ไป บริจาคที่โรงพยาบาลก็ได้ไถ่ชีวิตโคกระบืออะไรอย่างเงี้ยบริจาคเลือดอย่างเงี้ยก็ ช่วยได้ทำให้ชีวิตท่านดีขึ้น แล้วก็อย่าลืมเมื่อทำแล้วนะคะถวายบุญกับเทพเทวดาที่คุ้มครองตัวเราอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวรแล้วก็เบิกบุญที่เราทำเนี่ยมาเปิดดวงชะตาเราให้เราผ่านพ้นปัญหาที่จะเกิดขึ้นแล้วก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเราอันนั้นก็จะบังเกิด ความสำเร็จเกิดขึ้นท่านก็จะผ่านปัญหาในช่วงที่ ดาวแบบนี้ได้นะคะ นี่ก็คือคำแนะนำจากอาจารย์นะคะ ก็ลองไปพิจารณาดูสิ่งที่ดีที่อาจารย์พูดมาท่านก็จะได้รับตามดวงดาวที่ให้คุณนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ อาจารย์ขอจบการพยากรณ์เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ